ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 ลองเลือกกันดูครับ 1 2 และ 3 อาจารย์ให้เลือก 3 ชุดนะ ลองเลือกดูให้เวลาหน่อยนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็เลือกเสร็จแล้วก็เริ่มเปิดดวงชุดที่ 1 นะครับ ดวงเป็นยังไงบ้าง ดวงช่วงนี้ของชุดที่ 1 นะครับไพ่อาจจะไม่สวยมากนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้คุณทุกอย่างของคุณดีขึ้น คุณต้องแบบ มี mindset ที่บวกนะครับ แล้วก็อย่าคิดลบ แล้วก็อยู่ในศีลห้าแล้วก็มั่นคงในเป้าหมาย แล้วก็อย่าทำตามใจอารมณ์ตัวเอง แล้วก็เก่งออนไลน์ แล้วหลังจากนั้นถ้าคุณทำตามปรับมาใช้ดีๆนะดวงจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่ไม่สวยมากก็ คิดดีดีพูดดีครับ ก็อยู่ในศีลห้าครับ คิดบวกไม่คิดลบ มั่นคงต่อเป้าหมาย เก่งออนไลน์ อย่าทำอะไรตัวแล้วจะดีขึ้นนะครับ มาที่สูตรที่2บ้างนะครับ ดวงของคนที่2เป็นยังไงบ้าง ถือว่า work มากเลยครับ ดวงชุดที่2ถือว่ามีโอกาสที่จะรุ่งเรืองในด้านการงานการเงิน ความเป็นอยู่แล้วก็ผู้ใหญ่เอ็นดูครับ ถือว่าไปได้สวยขอให้มี mindset ดี ภาพลักษณ์ดี จิตใจ flow ทำตัวให้ผู้ใหญ่เอ็นดู จะทำให้ดวงวันนี้ work มากนะครับเราไปได้สวยสุดยอดมากเลย โอเค มาที่ดวง ของชุดที่สุดท้ายบ้างครับความรู้สึกสุดท้ายก็คือชุดที่3นะครับเป็นยังไงบ้าง ดวงช่วงนี้นะครับ อาจจะมั่วๆนิดนึงนะครับ แต่ก็พอประสบความสำเร็จได้นะครับ แต่ด้านความรักอาจจะมีโอกาสสมหวังนะ แต่เป็นความสมหวังที่ฉาบฉวย แต่ถ้าโดยรวมก็โอเคอยู่ครับ ขอให้คนพูดดี แล้วก็ทำงานให้เป็นระบบและภาพลักษณ์ดีแล้วหลังจากนั้นหลายด้านจะดีขึ้นพอสมควรนะครับ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ทั้ง3ชุดประมาณนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบแค่นี้ครับเดี๋ยวละครับ ผมอาจารย์จีรพัชร์ จิรกรหมอดูนี่ สวัสดีครับ